อะไรซื้อสุดตลอดได้ล่ะ ไรซื้อตลอด เขาบ่รู้ดอกออกมาเขาจังรู้
เอามา
ตลอด
อืม
มันเป็นน้ำบักไหลนี่แหละที่มันเว้นงวดถือได้แม่ถือว่าตลอดได้แต่ว่าต้องถือคือแม่คือว่า <laughs> มันเป็นแม่บางหันอุ้ยก็เหยียบได้คือกันนั่นล่ะ
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนะฮะครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านแม่ปันนะครับผมแม่ปันฝันแม่นนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เดินมาถึงนี่ก็แมวเดินมาหาเลยนะครับ FC ครับผม แม <laughs> วแมวแมวมาเลยนะฮะ ครับ เอาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของคุณแม่ปันนะครับไม่เจอกันนานนะครับผมแนวทางของคุณแม่จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับ
เจ้าพัดว่า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
เออ
ตั้งไหนก่อนทึ่งบนทึ่งล่าง
เอ้ยได้37บอกแม่อ้อย แม่บอกอ้อย แม่ได้3ที่แม่ได้3ฝันว่าได้3ซั่นดอกสิซื้อหยังก็สร้างซื้อติด3เด้อว่าซั่น
อืม
อ่า
แม่ก็ซัด38 37 38 39
โอ้งวด37นั่นหมดแม่โอ
เออแม่ก็เลย้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
โอ
ได้ทึ่งบนทึ่ง
้
บน
ล่าง
เลข
ทั้งบนทั้งล่างหั่น
เลขสูตรเดี๋ยวนี้ทำไหมครับแม่
เฮ้อ
เอ้าทำไมเลิกทำไปเลยครับ
ว่าเอาตีเลขสุด
แม่บอกว่าซ่ามันจะเสียตาพุ่นล่ะ
ทำไมครับแม่
แม่เห็นมันบ่เข้าสองงวดแม่นบ่
อ่า
อืม
ถอยเลยเห็นแล้วก็ย่านกัน
อืม
FC เขาเจ้าเสียเนาะย่านเขาเจ้าเสียย่านเขาเจ้าเสียเงินเนาะก็บ่เอาแล้ว
เออ โอ้
แม่ก็
บัดนี้
รอจังหวะแต่ถ้าเอาความฝัน
ความฝันบ่เอาแต่ความฝัน
ฝันแม่นกว่าเหรอครับแม่
ฝันแม่นกลัวไหม
อืม
ฝันแบบนี้ก็ยังฝันดีค่ะจักสิแม่นบ่แม่น
ฟันจังใด
งวดบางหันมันก็สุยแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มาสุยยังไงแม่
ได้คักแล้วแต่ว่าบ่เอาซื่อๆไปเอา2ใส่ซะบ่เอา0ใส่ซะ
ไม่เชื่อความฝันเจ้าของมาครับ
มันเป็นลังเลเป็นบ่เสียปานใดหั่นนะไปเสียทางอื่น
โอ
ไปเสียทาง้อื่นเขาเจ้าเว้ามากก็เลยว่าบ่จับใจ
อืม งวดนี้อย่าลังเลเด้อเอาเลขเจ้าของ
บัดนี้แม่บ่ลังเล
อืม
เพราะว่ามีแบบที่ว่าผู้ชายคนกลางคนนี่ล่ะ มาหาแม่แม่นบ่ล่ะ มาหาแม่มาเขียนให้มาเขียนบ่ซักก็ซ้ำมาเขียนนั่นล่ะเนาะ
ครับ
อัน
อืม
เลขบ้านเจ้าเด้ สวยมันวางสิ
โอ
ผีหรือ้ว่าเทวดาหรือว่า
บ่ฮู้ว่าผีว่าเทวดาล่ะเนาะผู้ชายกลางคนนี่ล่ะ
จักมาแต่ไส
โอ้เจ้าที่เจ้าโอ้
จากมาแต่ไสล่ะมันว่า
แม่พุ่มมันอยู่กกอกนี่บ่
เลขบ้านนี่ จักเอาโลด
ที่ดึงขายายตะกี้นั่น
ก็สิจังซั่นก็บ่จักดอกล่ะ คนกลางคนนี่ล่ะ
อืม บ่แม่นพุ่มอยู่เฮียนบ่
แต่งตัวแบบไหนครับแม่
แต่งตัวธรรมดา
แบบเราทั่วไปเนี่ยเนาะ
เราทั่วไปธรรมดานี่ล่ะบ่แต่งอีหยังดอก
อืม
โอ
ก็ธรรมดาธรรมดาล่ะเขามาเขาก็
้
พุ่มกกอกเพิ่นเด้
เลยว่า โอ้ยบ้านเลขนี่บ้านเลขที่ยายจะมันสวยเนาะงามเนาะสวยเนาะเขาว่าจัง
ครับ
นั่น
ซี่นะ
อืม
แม่ก็เลยว่าจับเอาเลย
จับเอาเลย
จับหน้าจับหลังใส่เอาเลย
บ้านเลขที่ตัวใดเดี๋ยวแม่
มันเอียงล่ะเอียงล่ะก็ลืมล่ะ
นี่บ่ติดอยู่หน้าบ้านนี่บ่หลังนี่บ่
เออที่จังน่ะหลังนี่ล่ะ
เอาเดี๋ยวย่างไปเบิ่งให้
ย่างไปเบิ่งดูแม่จับใส่เลย
โอ้
ย่างเบิ่ง
มั่นใจเลยนะแม่เนาะ
เออแม่ก็คิดว่ามั่นใจว่าแม่ว่าหานี่ต้องมาแน่นอน
ห้าต้องมา
หาต้องมาแน่นอนคิดว่า
เอา 1158/8
อะไรแม่ว่าหาต้องมา
1158/8
แม่เลยมาเลี้ยงใส่51 52 50
51 52 50
แม่มาเลี้ยงใส่เอามันก็เขาก็ว่าอะไรตัวแน่ละเนาะสิเป็นเด่นละตัวเดียวมันก็ห้ามมันสลับกันอยู่ในหันมันบ่ละ
ครับ
แม่จับตัวใดคะ
แม่จับ50 5 51 50 52แม่จับเอาเท่านั้น เพราะว่า แม่ไม่เคยตีเลขหลายแหม
อืมกันนี่เด้บ้านเลขที่แม่นี่เด้
นั่นแหละแม่จับเอาเลย
หนึ่งหะสิเอาตัวไหน
แม่ว่าถ้ามันขึ้นมาในจังไรก็คือเป็น52สินะ
อ
เด้บ้านเลขที่นี่เด้ 58กับ
ื ม
เขาว่าบ้านเลขที่ยายสวยเขาว่าจังซี่
แม่นตัว
วันเลขที่ยายสวย
อืม
แม่ก็เลยจับเอาจังซี่ล่ะ
11 115ก็ได้158ก็ได้เนาะ
ก็แล้วแต่สิเอาไปแต่ว่าแม่
88มันสิมาอยู่บ่ยาย
ก็แม่บ่มักแปดปานใด
อืม
แม่บ่มักแปดในที่แม่มักที่สุดคือหา แม่จับใส่หาเลยนิดหนึ่งกับศูนย์กับสองแม่จับใส่หาเลย
ครับ คือเลขสูตรเนี่ยไม่ทำแล้ว
แม่ก็ไม่ได้สนใจมันซ้ำ
โอ้ที่ว่าสูตรที่ออกรถให้หลานเนี่ยไม่เลิกทำเลยเหรอครับ
ความฝันคิวไป
แม่ก็เลิกเฮ็ดเลย
โอ้
ยังไม่ทันได้ติดตามมันอีกอยู่ก็คือถ้านักเสียก็คืออยู่ดอกล่ะมันไผว่า ยังมื้อเช้าก็ลุกแต่เช้าเป็นบ่ล่ะ
ครับ
จ้า
ซั่วสิแล้วเวียก3 โมง 4 โมงลูกโทรมา
อืม
อืม
แม่เราก็ขึ้นจากเวียกได้หั่น
ครับ
อืมแม่เฮ็ดอีหยัง
ฮอดสวนนั่นแหละแต่เช้าก็เตรียมของใส่บาตรเนาะ
ครับ
อืม
เตรียมของลูกคุณน้องกันหนึ่งเขาเฮ็ดน่าอยากได้กินไปถ้าใส่บาตรใส่บาตรแล้วก็จังค่อยได้ลงหดสวนทำความสะอาดน้ำหน้าบ้านหน้าช่อง
จ้า
ถ้าบ่ทันได้ฮ้อนก็ได้ต้องเฮ็ดแต่เช้าหั่นน่ะ บางดูบัดนี้เฮ็ดแต่เช้าบัดนี้สวยมากก็หกอีกก็ได้เฮ็ด
<laughs>
เออ
งวดนี้ไปหยิบลอตเตอรี่หรือยังครับแม่
บ่แม่บ่ได้ไปไส
ว่าแล้วเขาไม่มาขายให้เหรอครับ
เขาบ่มาเขามาก็สิหยิบเอาอยู่
โอ
ชุดนี้ร้อยลูกซื้อว่าเด้อ
้ อ่า
อะไรซื้อสุดตลอดได้ล่ะ ไรซื้อตลอด เขาบ่รู้ดอกออกมาเขาจังรู้
เอามา เอามารู้ว่าติ
เขาบ่รู้ร้อยตลอด
อืม
มันเป็นน้ำบักไหลนี่แหละที่มัน
เลยถูก
ถือดิเอาเว้นงวดถือได้แม่ถืองวดตลอดได้แต่ว่าก็บ่ตลอดงวดนี้ถืองวดนี้บ่ถืองวดบางหันบ่ถืองวดนี้ต้องถือคือแม่คือว่า <laughs> มันเป็นแม่บางหันอุ้ยก็เหยียบได้คือกันนั่นล่ะ
บัดเลขออกมาแล้วลูกจะโง่ติ
เลขออกมาแล้ว
ไม่หยังจะโง่อดดีใจบ่ได้ติมันถือ
เลข มันถือมันอดดีใจบ่ได้ติล่ะเอ๊ะกูถือแล้วล้นแล้วบัดนี้
ห้องไว้ไว้ได้ติ
นานว่าแล้วติ คันถือเขาดีใจน้ำนี่ดอกคันมาถือนั่นน่ะจะอยากซื้อ
เออ
อืม
หลายเห็นได้เขาว่า โอ๊ยเขามุ่นี่ สู้กันเอาแต่ทางเอาเนาะฉันดอกได้แต่เดี๋ยวแต่ทางเอาเนี่ยกูเสียละบ่มาว่าให้กูว่าฉันดอก
เออ เออ
แล้วต้องขอกินเหล้ากินเบียร์บึ้มบึ้มร้านนั่นน่ะ
<laughs> เออ
เออ
อยากหัว
อะ
เขาละมิ
ยามถือกนี่อดบ่ได้
โอดบ่ได้
ว่าสิบ่ปาก
ถ้าสิบ่ปากดอกว่า
เย่กันโลดว่าติ
อันย่ำมันบ่ถึงเก็บเงียบเลยที่แม่ก็ได้ทำท่าว่าบ่ซื้อเลขเซ้ยเพิ่นแล้วล่ะแต่มาแทบไปแห้งแล้ว
อืม
เสียแล้วเนาะ
เออ อยากหัว
สมัยก่อนนี่โหคุณแม่นี่ถูกเป็นประจำเลยนะครับ
ค่ะ
คือเป็นประจำอยู่แต่กี้
อืม
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เว้น
บ่ได้มาหาหลายงวด
ถูกจนส่งลูกเรียนจบเลยนะครับผม
เอออันโอ้ยว่าพูดแต่กี้นั่นว่าแม่นเก่งเลขได้ดีคักอยู่ต่อมานี่เป็นได้
อืม
แต่กี้ว่า โอ้สุดยอดแล้วเนาะ
สุดยอดถึงอีหลีบ่เป็นขี้คุยดอกถึงอีหลีอ่อนๆล่ะบ่ได้ตัวดอก แต่ว่าทั้งบ่รวยดอกว่า
เออแต่พัก
เออ
ก็เพราะ
หลังๆอยากหลุดแน่
เออมันก็บ่แม่นว่าสิถือคุงวดนั่นล่ะ
ครับ
อืม
มันก็มีงวดถืองวดเสีย
มักตัวใดก็แม่งวดนี้
นี่ล่ะซุมแม่ให้เฮ็ดไว้นี่ล่ะ
แม่นเบิดมันบ่มักนี่
บ่มักแต่ติดแปดอย่างเดียว
สูตรเสิร์ชบ่เอาแล้ว ฝันแม่นกว่าเนาะ
อ้อยซ่อมมึงคำฝันมันนี่ไว้แม่นเลยเห็นบ่งวดอัน14แม่นน่ะฝันว่าหมูออกลูกกันน่ะบ้าดมันฝันจับฟังเว้ย
เดี๋ยว แม่ผมขอถามหน่อยนะครับงวดที่ผ่านมา907นะครับแม่ไปเอามาจากไหนครับผม
เอามาจากฝันนี่
อ่า
อืม
ฝันว่าอัน บ่แม่นฝันซ้ำ
เป็นยัง
อืม
งูมันมาถอดล็อกคาบใส่หม่องปูอยู่นี่
โอ
ออ้
หัวมันขาดออกไปแล้วแต่ตัว
โอ
อืม
เดี๋ยวแต่ส่วนหางส่วนตัวมันถอดนี่มันขึ้นเลยได้ล่ะ
้
โอ้ลอกคราบเลย
ครับ
มันหลอกขาบ
อืม
แล้วแม่ก็ตีเป็น907
เออ
แล้วแม่ไปเอาสองมาจากไหนมาใส่ตรงกลางครับทีนี้
อันแม่บางคลิปนั่นคลิปนี้เขาบอกว่าศูนย์ <laughs> มันตายว่าจัน
เอ้า
แม่ได้เคลียร์ถิ่มแม่เลยเอาสองใส่
โอ้
แม่ได้เคลียร์ถิ่ม
ฉันได้สามตัว
เออก็สั่นก็ได้สามตัว
โอ้ไปดูคลิป
เหลือใจหลายตีบัดนี้
ไปดูคลิป
<laughs> โอ้ย
<laughs> แต่เสียดายยังวะ
มันหลุดแต่อันนั่นละกองสลากเพิ่นบ่หลุดน้ำเฮานี่
เออ
เออก็รู้อยู่ว่ากองสลากเลขมันบ่
ไม่ดับเนาะ
เพิ่นบ่ดับน้ำเฮา
ตายเลขมันบ่ดับก็รู้อยู่ดอกแต่ว่า
อืม
ค่ามันสิบ่ได้มันก็เป็นจังซั่นล่ะ
ครับผม
เออ
งวดก่อนนี่กับแม่นคักคัก
เออ
อัน 8837โอ้873แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
แม่ไปเอา973
อืม
เบิ่งดู
อืม
สามตัวนี่ติดแต่ละแต้มเท่านั้น
โอ
อืมที่
้
แม่หาใส่เอา
จริงได้
ครับผม
ที่จริงต้องจับแปดใจเฮาค่ะบ่มักแปด
ถ้า
เออ
งวดนี้สามตัวนี่คือตัวไหนแม่
873
สามตัวนี่ อัน
ที่ชอบเลยแม่
นี่แหละแม่ชอบแม่เอา1ใส่กับ0ใส่นี่แหละ
ตัวไหนแม่
เอาแม่ว่ามันดูมักตัวใด
เดี๋ยวจะจดเลย
150นี่นะ
150
152นี่นะ
150 152
151จังซี่นะ
อืม
คันว่า1กับ7มันเป็นตัวเดียวกันคือ750ไปจังซั่นนะ
อืม
750 752ไปจังซั่นนะผมคิดแม่ดินี่
แม่มัก 750มาแต่ไส
ปกติ เอ้า
ขึ้นมักบ่
กันว่าเลข1มันกลายเป็น7มันว่าเลขหลักร้อยมัน
โอ
โอ้หนึ่งก้ลายเป็น
น่ะนะ
เอา
เจ็ดได้
แม่ก็คิดไปจังซั่นนั่นน่ะ
โอ
อื้
ครับ
ม
1 มันกลายเป็น7ได้หั่นน่ะก็เลยเอาจับไปเป็นหลักร้อยจังซี่
ผม
ค่ะ
นะ
ครับแม่นี่
อันแม่มีแต่หาเนาะ
ฝันแม่นเนาะ
วิ่งหาบ่
แม่วิ่งหาแม่มักหา
แม่จะวิ่งหาเด้
แปดไม่มักบ่แม่
ฮะแปดแม่บ่มักออกกระสร้างหัวมัน
สายวิ่งยับพลาด
พอ แม่เศร้าเสียคนแล้วเอาเจ้าของดีกว่า
เออ เออ
แม่
เสียคนยามใด
จ้า ให้แม่มันหมานเลยค่ะงวดนี้
ไปยามนั้น บ่เสียผู้ใดดอกว่าฉันดอกเอาแม่นความคิดเจ้าของนั่นแหล้วซั่นเนาะ
เออเอาครับขอบคุณแม่หลายๆครับผม
เคยได้เคยดีตะกี้ก็เอาความคิดเจ้าของตัวว่าซั่นดอก
นี่แหละบ่แม่เดี๋ยวผมดูตัวเลขก่อนนะแม่เนาะ
ก็บ่ซื้อเท่าหลายดอกซุมื้อนี่
เออ
สูงสุดก็ 2-3 พันนะคะมันถือก็ได้
โอ้ครับผม
บ่เล่นหลาย
คือเป็นเลขความฝันของคุณแม่ไม่ใช่เลขสูตรนะแม่เนาะ
บ่แม่นเลขสูตร
เราตีออกมาหลายตัวนะแม่เนาะ ที่เน้นๆนี่ก็มีตัวไหนครับแม่
ก็มี 51 50 52นี่แหละที่เน้นๆน่ะเน้นที่สุดก็คือ52
โอ้ 52ที่เน้นนะครับ FC ครับผม ส่วนเลข3ตัวคือเอา1ใส่ข้างหน้า
เออ
150 152หรือ1กับ7ตัวเดียวกันก็เป็น750 752อย่างนี้แหละครับแม่
เออ คันมันสิแม่นว่าครับ
ครับ
แต่ว่าความคิดแต่เก่าก็ว่ามันใกล้เคียงอยู่นะคันมันบ่ถือก็ได้
ครับ <laughs> เป็นแนวทางนะครับ FC ครับผมทะเบียนบ้านแม่นะครับ1158/8นะครับผม
เขามาบอกว่าโอ้ยทะเบียนบ้านได้คือสวยแท้เขาว่าจั่งซี้
โอ้ทะเบียนบ้านสวย
ห่วยมันบ่แม่นละบ่ว่าซั่นดอก
ครับเอาถ้าชอบ แนวทางของแม่ปันนะครับผมก็สามารถ แคปหน้าจอไว้นะครับผม เป็นแนวทางนะคุณแม่ก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
ก็จังซั่นล่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นเลขความฝันนะครับ FC ไม่ใช่สูตรไม่ใช่คำนวณนะครับเป็นความฝันล้วนๆนะครับ แม่ตัวที่แม่ชอบด้วยนะครับผมเอาอย่างไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
นี่ล่ะอันสอบก็ม คันออกตัวนี้แม่ก็ว่าโอ้ยยายแล้วถือแล้ว 2,000 หรือ 3,000 ก็คิดว่าอยู่เท่านั้นละอันซื้อบ่ซื้อหลายดอก
<laughs> เอาเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ